คือคุณอโนไทยนี่โอ้โหตั้งแต่ผมทำมานี่เขาก็ไปเขาสารตลอดนะ
อา ค่ะ
แล้วก็คือกลางวันยังโอเคเพราะว่านักท่องเที่ยวอาจจะไม่เยอะบางท่าน่
อืม ใช
ไปหลับพักผ่อนกว่าจะไม่ได้ก็บ่ายๆแต่พอช่วงเย็นๆค่ำๆทีไรไม่เคยรอดสักวันนะฮะแต่ก็เป็นบรรยากาศเมื่อกี้บอกอะไรนะเอ่อเมื่อวานแสนหก
<chuckles> ฮะ ใช่วันนี้อาจจะ
วันนี้น่าจะสองแสน
อาจจะทะลุ สองแสน
แล้วก็มีรายงานเมื่อวานเนี่ยที่คุณพิธาไปขอนแก่นใช่ไหมก็ไปเล่นคลื่นมนุษย์กันอันนั้นก็บอกแสนห้าโหลองนึกภาพคนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะถนนข้าวเหนียว อืม คือคือบางคนเขาอาจจะไม่ได้เล่นวันแรกวันที่สอง ก็เลยมากระจุกตัววันสุดท้ายวันที่สามของสงกรานต์นะคะส่วนวันไหลเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ฮะ เออ
แล้วแต่ละจังหวัดเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไหลไปอีกคุณผู้ชมคะ
อันนั้นน่าจะอีกเยอะ
แต่อย่างที่ข้าวสารวันนี้จะเป็นจุดหมายสำคัญเพราะอะไร
ฮะ
เพราะว่าถนนสีลมปิดไปแล้วก็คือ
ใช่ ปิดเรียบร้อยแล้ว
เล่นแค่ สิบสาม สิบสี่ ที่ผ่านมา
ครับ
หลายคนก็จะไปรวมกันที่ข้าวสาร อย่างสยามเองประมาณ
ฮะ
สองทุ่มก็เริ่มเคลียร์ทุกอย่างแล้ว
เรียบร้อย
ทีเนี้ยทุกอย่างก็จะไปออกกันที่ข้าวสารกันทั้งหมดนะคะ
ฮะ
รอดูบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ เกาะติดหน้าจอเนชั่นทีวีของเราได้ว่าจะคึกคักแล้วคนหนาแน่นขนาดไหนนะคะเออ
ฮะ อ่ะท่านผู้ชมสงกรานต์ก็ต้องตามฮะหลังสงกรานต์การเมืองก็ต้องตามเหมือนกันท่านนายกเศรษฐาทวีสินบ้างนะครับโอ้โหออกมาให้สัมภาษณ์หลายเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ทำงานมาเป็นยังไงต่อไปจะเป็นแบบไหนอะไรเป็นนโยบายหลักที่รัฐบาลจะให้ความสำคัญนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูโหมดการเมืองในช่วงสงกรานต์กันบ้างครับนะครับช่วงหนึ่ง
ค่ะ อืม
<coughs> เพราะว่าสภาก็ปิดสมัยประชุมก็คุยเรื่องหลักๆกันไปแล้วทีนี้เรื่องการเมืองครับท่านนายกก็ออกมาโอ้โหก็มีหลายเรื่องนะที่บอก
ค่ะ อืม ให้ประเมินผลงานตัวเองไงเออ
ใช่ก็หลายเรื่องทำไปแล้ว
ค่ะ
หลายเรื่องบอกทำแต่ยังไม่โดนใจ
ค่ะ
หลายเรื่องกำลังจะทำนะครับอ่ะอย่างเรื่องหนึ่งที่ท่านนายกเน้นตั้งแต่ตั้งรัฐบาลมาเลยก็คือเรื่องการท่องเที่ยวแล้วรอบนี้ท่านก็ไปหลายที่ก็ happy นะเพราะว่าอย่างพ่อค้าแม่ขายที่หัวหินบอกอะไรอุ้ยคนมาเยอะกว่าปีที่แล้วเออนายกบอกเดี๋ยวปีหน้าจะให้เยอะกว่านี้อีก
ค่ะ แต่นายกไม่มาข้าวสารเหรอวันนี้วันสุดท้ายนะ
เออ ยังไม่มาไม่มาไม่มาเออแต่ท่านก็ไปไปที่นู่นไงที่นู่นก็มีคนไปเยอะนะฮะท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเจ้ากิจกรรมไปลงนะแล้วบอกนี่สถิติท่านผู้ชมฮะถ้าตีเลขกลมๆนะนักท่องเที่ยวต่างชาติเคยมาบ้านเราเกือบเกือบสี่สิบล้านก็ประมาณสามสิบเก้าล้านเศษๆตีว่าสี่สิบกันแล้วกันแต่ท่านบอกว่ามันยังดันขึ้นมาได้อีกฮะภายในสิ้นปีนี้
<laughs> เอาไปหัวหินใช่ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ เท่าไรอะ
น่าจะดันขึ้นมาได้
ให้ถึง สี่สิบ เหรอคะ?
เออก็น่าจะถึงนะเพราะว่าวันก่อนผมเจอผู้ว่าการท่องเที่ยวท่านก็บอกว่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์เออดูจากตัวเลขช่วงต้นปีแล้วเนี่ยนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของรายได้ประเทศ
อืมอือ ๆ ค่ะ
เออเพราะว่าเออกรมภาษีหลักของบ้านเราจะมีสามกรมสรรพากรสรรพสามิตศุลกากรท่านก็บอกว่า
อืม
รายได้เนี่ยปีละสามล้านล้านศุลกากรเป็นหนึ่งในสามกรมหลักเลยนะ
ค่ะ
แต่เก็บได้แค่ปีละแสนล้านน่ะ
อ้าว
มันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ น่ะหนึ่งแสนจากสามล้านล้านแต่ท่านก็บอกว่าแต่กรมเนี้ยมีหน้าที่สำคัญคือไปป้องกันไอ้พวกสินค้าเถื่อน
อ้อๆ ค่ะ
ที่มันจะทะลักเข้าประเทศเพราะตอนก่อนหน้าก็บอกว่าอะไรนะราคาของหลายๆอย่างที่มันดีดขึ้นมันดีขึ้น
มันปรับขึ้นแล้ว
เพราะกันของเถื่อนเข้ามากันของหนีภาษีเข้ามาเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีพูดหลายเรื่องนะท่านผู้ชมฮะมีเรื่องของการที่เป็นนักธุรกิจ แล้วก็มาเป็นนักการเมืองเออท่านก็เป็นนายกบอกเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็น
อา
stakeholder ใช่ไหมสี่ด้านใช่ไหมฮะก็พวกลูกค้าผู้ถือหุ้นพนักงานสังคมอะไรแบบนี้อันนี้คือสี่เสาแต่พอมาเป็นนายกโอ้โหหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงในพรรคในสภาอีกเท่าไหร่อ่ะประชาชนสสสวฝ่ายความมั่นคง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ็น จี โอ นักข่าวมันต้องคุยหมดอะท่านผู้ชมฮะแต่ตอนนี้ทำงานมาเจ็ดเดือน
อืม เป็นยังไง
กับพรรคร่วมรัฐบาลก็เริ่มรู้ใจกัน
อ๋อ
อ่าเริ่มเข้าขาสอดประสานงานกันเนี่ยนะครับส่วนเอ๊ะพอมาเป็นตำแหน่งเบอร์หนึ่งของประเทศแบบนี้มันจะมีพวกมีเพื่อนที่แบบจะมาเป็น
ค่ะ
elite แม้จะมาเป็นคนที่เรียกว่า
ขอหน่อยเอออันไหนช่วยได้หยวนๆหน่อยได้ไหมเป็นถึงนายกอ่ะ
เออประมาณนี้ นั่นน่ะสิอ่ะไปฟังท่านนายกตอบซิว่ายังไงบ้าง
อ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมก็ไม่มีความสบายใจหรือว่าความ พึงพอใจแล้วกันใช้คำนี้แล้วกัน ในการที่เราได้ทำงานมาถึงวันนี้นะครับแต่ว่ามันก็เพิ่งเจ็ดเดือน นะครับก็ต้องก็ต้องพยายามที่พัฒนาต่อไปแล้วก็ต้อง มีการทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไปนะครับ ในเชิงการลงทุนจากต่างประเทศเราก็ทำให้อย่างเต็มที่ การที่เป็น ซี อี โอ ของบริษัทเนี่ย stakeholder ทั้งหลายที่มาที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยไม่ว่าเป็นลูกค้า ไม่ว่าเป็นผู้ถือหุ้นไม่ว่าเป็นพนักงานไม่ว่าเป็นสังคม ก็มีส่วนที่ต้องคำนึงถึงสี่เสาหลักนี้เวลาบริหารจัดการใช่ไหมครับแต่ว่าเวลามาในบริบทของเป็นนักการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงเป็นรัฐบาลผสมหลายพรรค หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงจากห้าร้อยเสียง นะครับแล้วก็มี stakeholder ที่แตกต่างกันไปหลายๆหลายๆภาคส่วนเนี่ยต้องการการที่จะมีการพูดคุย มีการที่จะต้องอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็อย่างอย่างที่บอกอะเรามีเราเป็นรัฐบาลผสม นะครับการเป็น ผมขอใช้คำว่าหุ้นส่วนแล้วกันในการที่เราจะเข้ามาทำการช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยแต่ละพรรคการเมือง แต่ละสสแต่ละคนก็ได้มีการไปสัญญากับพี่น้องประชาชน อาจจะแตกต่างกันบ้างเพราะฉะนั้นนี่เรื่องการบริหารจัดการเรื่องงบประมาณก็มีส่วนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ทำอะไรให้เคลื่อนเคลื่อนตัวก็อาจจะช้าไปบ้าง แต่ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในหลังจากที่ทำงานกันมานานแล้วเจ็ดเดือนเนี่ย ผมเชื่อว่าเราเองเรารู้ใจซึ่งกันและกันแล้วนะครับเรามีความเป็นหุ้นส่วน ด้วยกันแล้วเรามีการให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วในทุกๆภาคส่วน ผมเชื่อว่าจากนี้ต่อไปการขับเคลื่อนในการบริหารจัดการประเทศแล้วก็แก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
อืมนี่นะคะ
เออก็ต้อง ดูแลพี่น้องประชาชนนะฮะอะไรอะไรหลายอย่างก็ทำได้แล้วก็ดีขึ้นนะครับเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอะไรแบบนี้ท่านก็แล้วก็เรื่องสินค้าเกษตรท่านบอกก็ต้องดูแลทั้งสินค้าตัวหลักอ่ะพวกข้าวข้าวโพดอ้อยยางพารามันสำปะหลังแบบนี้แต่ไอ้สินค้ารองๆท่านบอกยังไงก็ต้องดูด้วยยังไงก็ต้องดึงพวก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
supply นะฮะไปป้องกันจากต่างประเทศทะลักเข้ามาเดี๋ยวราคามันดีเอง
อืม แต่ถ้าให้ประเมินผลงานตัวเองก็อย่างที่ท่านนายกเศรษฐานะคะ ก็บอกว่า เจ็ด เดือนเอาจริงๆคือไม่ได้ดั่งใจ เพราะมันต้องคุยหลายภาคส่วนและก็ฟังหลายภาคส่วนนะคะ
ฮะ ใช่ใช่
ทีนี้ประเด็นต่อเนื่องกันคุณผู้ชมคะ ประเด็นสสของพรรคเพื่อไทยค่ะ เพราะว่าก็มีกระแสต่อเนื่องต้องยอมรับว่าท่านนายกเนี่ยเวลา ถูกวิเคราะห์หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ก็เหมือนเป็นนายกขาลอยอะค่ะ
ฮะ เออ
ไม่มีนักการเมืองเป็นของตัวเองไม่มีสสเป็นของตัวเองไม่มีคนของตัวเองเอาง่ายๆ
ไม่มี ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นศัพท์การเมืองไม่มีมุ้งเป็นของตัวเองนะฮะ
เอ อใช่ค่ะทีนี้พออยู่พรรคเพื่อไทยเองพอนั่งเก้าอี้ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนขาลอยก็เก้าอี้มันมั่นคงดีหรือเปล่ามันต้องขึ้นอยู่กับใครไหมนะคะแล้วสสพรรคเพื่อไทยก็ยิ่งมาบอกว่าระยะห่างระหว่างท่านนายกเศรษฐากับสส มันห่างกันเกินไปอ่ะ
อ๋อ
บางทีมันไม่ได้คุยกันมันไม่ได้ปรับจูนกันต่างๆอยากให้ท่านนายกเนี่ยมาพูดคุยเข้าถึงสสของพรรคประเด็นเนี้ยมันคล้ายๆตอนสมัยนายกลุงตู่กับพรรคพลังประชารัฐนะคุณผู้ชม
ฮะ อ่าก็แต่พอจะเป็นไปได้ไหมฮะว่าจริงๆท่านนายกเศรษฐาเนี่ยลงพื้นที่บ่อย
อืม ค่ะ
อ่าออกต่างจังหวัดบ่อยไปต่างประเทศบ่อย
ค่ะ ก็เป็นไปได
ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเวลาประชุมพรรคแต่ถ้าท่านอยู่เมืองไทยก็เห็นท่านก็ไปประชุมอยู่นะ
้ อ่า ใช่ค่ะแต่ท่านท่านก็ยอมรับนะคะว่าพอได้ยินเสียงสะท้อนแบบนี้มาก็จะมีการไปปรับจูนพูดคุยแล้วก็เข้าหาสสของพรรคเพื่อไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ฮะ
ที่หน้าที่ผมผมผมต้องปรับจูนตลอดเวลาเพราะว่าผมต้องหลังพิงประชาชน นะครับประชาชนคือ คนที่ส่งให้ผมมายืนตรงนี้ แล้วก็คนที่ส่งมายืนนี้ก็ต้องผ่านสส ถูกต้องไหมครับผมมีสสร้อยสี่สิบเอ็ดคนยังไงผมก็ต้องโน้ม โน้มน้าวเขาหาเขาตลอดเวลาอยู่แล้วก็ต้องพยายามอธิบายให้เข้าใจ ว่าเรื่องคืออะไรว่าประเด็นคืออะไรประเด็นที่ท่านต้องการทำไมถึงไม่ได้หรือทำไมถึงได้หรือทำไมต้องได้น้อยลงหรือทำไมต้องได้มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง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 ของการพูดคุยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับไม่ได้น้อยใจไม่ได้ไม่ได้โกรธไม่ได้งอนอะไรทั้งสิ้นนะครับก็จะพยายามเดินทางไป พบปะพูดคุยนะครับพยายามหาวิธีการในการสื่อสารที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากขึ้นไม่ใช่สสพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวนะครับ วันนี้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงลงพื้นที่ในแต่ละแต่ในในแต่ละภาคซึ่งบางภาคเพื่อไทยเองก็ไม่มีสสเลย นะครับจะด้วยมีอะไรก็ตามทีผมก็ยืนยันผมก็จะลงพื้นที่ อาทิตย์หน้าผมก็จะลงภูเก็ตเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับไตรมาสสี่ที่เป็นฤดูฤดูที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาสูงสุด นะครับ
เป็นไง
ค่ะ
คือจริงๆท่านนายกเศรษฐาเนี่ยตอนที่ยังไม่เข้าการเมืองเนี่ยผมก็เคยไปสัมภาษณ์แล้วก็จริงๆท่านก็เคยพูดกับสื่ออื่นหลายที่เหมือนกันบอกว่าสมัยเป็นเบอร์หนึ่งอยู่บริษัทอสังหาริมทรัพย์เนี่ยท่านก็บอกว่าให้ความสำคัญมากกับการที่ทุกคนจะมีปฏิสัมพันธ์มาพูดคุยกับท่านได้ท่านก็บอกนี่บางทีก็คือไปนั่งอยู่ข้างล่างเลยนะ
ค่ะ อา
ในออฟฟิศแล้วคือใครอยากจะเข้ามาคุยใครอยากจะบอกอะไรสามารถถึงท่านได้โดยตรงเลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกคือถ้าเกิดว่าในระดับทำงานเอกชนยังทำได้ตอนนี้
ค่ะ
มาเป็นนายกคือจริงๆของระดับสสก็ไม่ธรรมดานะเพราะฉะนั้นอีกหน่อยก็อาจจะเข้าถึงได้เหมือนที่ท่านเคยทำเอกชนก็มีสิทธิ์ไปเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อืมขณะเดียวกันนะคะอีกหนึ่งประเด็นค่ะให้ประเมินผลงานตัวเองไปแล้วจากเดือนที่ผ่านมาให้ประเมินผลงานฝ่ายค้านบ้างค่ะในมุมมองของท่านนายกเศรษฐานะคะคิดเห็นยังไงการทำหน้าที่ฝ่ายค้านที่นำโดยพรรคก้าวไกลเป็นหลักนะคะมองว่ามีวาทกรรมทางการเมืองเป็นการเล่นการเมืองมากเกินไปหรือเปล่านายกจะตอบประเด็นนี้ยังไงลองฟังดูค่ะ
ดีครับก็ถือว่าเป็นการที่ดีเพราะว่าการที่มามาเตือนสติว่าสิ่งใดที่เราผมยังทำไม่ได้ดีผมก็น้อมรับไปไปไปพิจารณาก็อย่างที่บอกหลังจากที่มี มาตราหนึ่งห้าสองไปแล้วเนี่ยผมก็มีการประชุมทีมแล้วอะไรที่ make sense ผมก็รับไปพิจารณาครับก็มันเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านอยู่แล้ว นะครับที่จะต้องมา ที่ต้องมา ดูแลเรื่องของการใช้งบประมาณเรื่องของนโยบายของรัฐบาล นะครับอะไรที่ผมทำมาได้แล้วไม่ดีพอผมก็จะไปปรับปรุง นะครับอะไรที่มันมีขีดจำกัดทางด้าน หลายๆด้านอ่ะที่ถ้าเกิดไม่น่าตรงนี้เขาก็ไม่ทราบผมก็จะ พักไว้ก่อน นะครับเราถึงเวลาที่จะต้องแก้ไขผมก็จะแก้ไขนะครับเชื่อผมมี มี ความเข้าใจ และพยายามแยกแยะเรื่องของค้านทุกเรื่อง นะครับอะไรอย่างนี้ต่างๆนานาผมก็พยายามแยกแยะผมไม่โฟกัสเรื่องที่ ในเรื่องที่ไม่ถูกต้องแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่าหรือเรื่องที่เป็นเกมการเมืองเยอะเกินไปนะครับผมพยายามไปโฟกัสเรื่องที่ เรื่องที่ทางท่านท่านท่านฝ่ายค้านทุกท่านเนี่ยแนะนำมาแล้วก็เป็นบวกกับพี่น้องประชาชน แล้วก็อยู่ใน ช่วงเวลาที่สามารถทำได้จริงๆหลายๆเรื่องเนี่ย เรารับฟังครับยืนยันครับนะครับ ก็พยายามที่จะแยกแยะระหว่างวาทกรรม เรื่องที่ไม่ไม่เป็นธรรมกับผม แล้วก็แยกแยะเรื่องที่เป็นธรรมแล้วเอามาพิจารณาเอามาแก้ไขเอามา เอามาใส่ใจในการทำให้มันดีขึ้น
ก็
อืม
อย่างว่านะท่านผู้ชมฮะคือ
ค่ะ
ในแง่ของการทำการเมืองน่ะรัฐบาลกับฝ่ายค้านมันก็ว่าไปก็น้ำกับน้ำมันน่ะถ้าเห็นด้วยก็ไม่เรียกว่าฝ่ายค้านแต่ถ้าเกิดพอเหมาะพอสมแบบที่ท่านนายกบอกอ่ะก็โอเคแต่บางทีก็คือมันก็การเมืองเยอะหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ